วันนี้นะคะติ๊กก็จะมาชวนทำเค้กโรลนะคะแยมสตรอเบอรี่ค่ะ สูตรในวันนี้นะคะก็ติ๊กจะ ทำเป็นชิฟฟ่อนเค้กนะคะ โดยที่เราจะแยกส่วนผสมแห้งกับของเหลวก่อน เตรียมส่วนผสมของเหลวก่อนนะคะ ก็คือมีไข่แดงนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ นมสดค่ะ ใส่กลิ่นวานิลานะคะ พักส่วนผสมของเหลวไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เตรียมส่วนผสมแห้งนะคะ ร่อนแป้งค่ะ น้ำตาลป่นนะคะ ผงฟู เกลือค่ะ ทำหลุมตรงกลางนะคะ แล้วก็เทส่วนผสมของเหลวนะคะ ลงไป ตะล่อมส่วนผสมของแป้งนะคะ ให้เข้ากับของเหลวค่ะ เดี๋ยวเรามาตีไข่ขาวกันต่อนะคะ ตีไข่ขาวให้ขึ้นเป็นฟองก่อนนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ มะนาวนี่ใช้แทนครีมออฟทาทานะคะ ใครจะตวงก็จะใช้ 1/4 นะคะ 1/4 ช้อนชานะคะ แล้วก็ตีต่อด้วยสปีดกลางนะคะ จนกระทั่งตั้งยอดอ่อนนะคะ อบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคว่ำเค้กนะคะ ลงบนตะแกรงค่ะ ก็เอาผ้านะคะขาวบางนะคะ วางไว้บนพิมพ์ แล้วก็ตะแกรงนะคะ ทาบ แล้วก็พลิกค่ะ เอาผ้าอีกผืนนะคะ มาวางด้านบนเค้กนะคะ เวลาม้วนเค้กโรลนะคะ ก็ยกผ้านะคะ ข้างล่างเนี่ยขึ้นมานะคะ แล้วก็จับตัวเค้กอะค่ะ เอาไว้นะคะ ไม่ต้องกลัวเค้กหักนะคะ แล้วก็ทบลงไปนะคะเนี่ยค่ะ เค้กมันก็จะแบบพลิกขึ้นมาแล้วนะคะ เค้กพลิกขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็กดนะคะ ตรงปลายของเค้กเนี่ยค่ะ นะ กดเนี่ยค่ะ เอานิ้ว อย่ากดแรงนะคะ เอานิ้วเนี่ยค่ะ ตรงปลายของเค้กนะคะ นิ้วเนี่ยกระดึบขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ ดันไว้ หรือว่าจะใช้อุปกรณ์ช่วยตัวโลเนี้ยนะคะ ดันมันเข้าไปก็ได้นะคะ เพื่อให้มันตั้งนะคะ ให้ตัวโลเนี่ย ตัวเค้กเนี่ยมันตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะโค้ง แล้วเราก็จะได้ม้วนนะคะ ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่ะ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว พักทิ้งไว้บนตะแกรงนะคะ ให้เค้กคลายร้อนลง แล้วเดี๋ยวค่อยปาดแยมแล้ววิปปิ้งครีม เดี๋ยวเรามาตีวิปปิ้งครีมกันต่อนะคะ วิปปิ้งครีมวันนี้นะคะ ติ๊กใช้ของมิลาโกนะคะ ก็นำไปแช่ห้องแข็งสักพักหนึ่งให้มันเย็นจัดๆนะคะ ตีด้วยความเร็วสูงเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตั้งยอดนะคะ เดี๋ยวเอาตัว วิปครีมที่ได้อะค่ะ ไปแช่ฟรีซก่อนนะคะ ระหว่างที่เราปาดแยมนะคะ ลงบนเค้ก แล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมาใช้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างแยมโรลของเรากันแล้วนะคะ อันนี้ติ๊กใช้แยมสตรอเบอรี่สำเร็จรูปนะคะ ของเนี่ยค่ะ สมัคเคอร์ นะคะ วิปครีมนะคะ ก็เอาออกจากห้องแช่แข็งเอามาปาดนะคะ เมื่อกี้ลืมอัดคลิปตอนปาดตอนต้นๆนะคะ ก็ ยังดีที่นึกทันเนาะ ก็เลย ได้เห็นจังหวะของตอนปาด ช่วงของขอบๆอะค่ะ เราไม่ต้องปาดเยอะนะคะ เดี๋ยว ยังไงซีเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องตัดทิ้งด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งเดี๋ยวตอนม้วนเค้กอะมันก็จะปลิ้นออกด้านข้างด้วยนะคะ ทีนี้ส่วนของตรงใจกลางของตัวโลอะค่ะ ติ๊กก็อยากจะให้มันมีสตรอเบอรี่เป็นก้อนๆนะคะ ติ๊กก็เลยหยอดพีลลิ่งลงไปนะคะ นะคะ ม้วนไป แล้วก็กดตรงปลายนะคะ เพื่อที่ให้มันแบบโค้งขึ้นมา เอาผ้าออกด้วยนะคะ เห็นกันไหมเอ่ยเลื่อนมา เนี่ย หดเข้าไปนะคะ นี่ติ๊กก็ไม่ได้ใช้ลูกกลิ้งช่วยนะคะ เพราะมันก็เซ็ตตัวดีละ เห็นไหมคะว่าตัวครีมเนี่ยมันย่นออก เดี๋ยวนะ ใช้วิธีนี้ค่ะ พลิกกลับมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะเอ่ย นะคะ ปาดครีมให้แน่นๆ เอาละค่ะ เห็นกันไหมเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวตวัดกลับด้านหนึ่งนะคะ เห็นไหมเอ่ย จะเป็นอย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวจะทำให้มันแน่นนะคะ ดึงผ้านะคะด้านล่างนะคะ แล้วก็เอาตัวของโรเนี่ยค่ะเหน็บไว้ตรงนี้นะคะเหน็บไว้ให้ในสุดเลย แล้วก็ดึงผ้าข้างล่างค่ะ ไหนดูซิ เสร็จแล้วค่ะ กระดาษไขนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะเปลี่ยนนะคะ วางบนกระดาษไขค่ะ กลิ้งไปนะคะ แล้วก็กลิ้งไปอีกทบหนึ่งนะคะ ใช้วิธีกลิ้งนะ อย่ายก เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็พักไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ2ชั่วโมงค่อยมาตัด